วิธีถอดหรือใส่ที่รองหน้า Pico สี่ Ultra และ Pico สี่ หงายแว่นขึ้น จากนั้นใช้มือข้างที่ถนัด นิ้วชี้นิ้วโป้งจับไปด้านข้างแล้วก็ถอดดึงออกมาเบาๆ แค่นี้ก็ออกแล้ว เพราะว่าที่รองหน้าของ Pico สี่ จะใช้แม่เหล็กเป็นตัวยึด สำหรับคนที่จะใส่ตัวเสริมเพิ่มระยะสำหรับคนใส่แว่นก็ใส่ไปง่ายๆ สำหรับการถอดตัวเสริมให้กลับแว่นขึ้นแล้วก็ดึงจากด้านบนจะง่ายกว่า วิธีใส่สายคาดหัว ให้นำเอาตัวล็อกสอดเข้าไปที่แกนที่คาดหัวตรงนี้ ใส่ที่รองหน้าแบบง่ายๆ เพราะเป็นแม่เหล็ก วิธีถอดสายคาดหัว ถอดที่รองหน้าออกก่อน จากนั้นดึงเอาตัวล็อกออกจากแกนล็อกเบาๆแบบนี้ ช่องล็อกจะเป็นช่องแคบๆ วิธีถอดแผ่นปิดร่องจมูก เป็นยางบางๆ ให้ทำการถอดแผ่นออกมาเบาๆแบบนี้ วิธีใส่แผ่นปิดร่องจมูก สอดแผ่นปิดร่องจมูกเข้าที่ล็อก ที่รองหน้าของ Pico สี่ Ultra สามารถใช้ร่วมกับที่รองหน้าของ Pico สี่ ได้อย่างพอดี